ต่อไปเป็นวิธีการโหลดไฟล์ Backup กรณีที่ช่าง service ขอไฟล์ Backup เครื่อง เพื่อจะเช็คปัญหาต่างๆ หรือว่าอัปเกรดเครื่องนะครับ เหมือนเดิมครับไปที่หน้าหลัก Operation ไปที่ Maintain ครับ ไปที่ Backup System ครับ แล้วก็กด Next ครับ แต่คุณจะต้องใส่ ยู เอส บี ก่อนนะ อันนี้ก็เลือกว่าจะไปเซฟที่ ยู เอส บี ไหน แล้วก็กดโอเคครับ อันนี้ผมให้มันเซฟที่ ยู เอส บี สอง แล้วกันนะ กดโอเค แล้วก็กด next อีก next อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้มันจะเป็นชื่อไฟล์ backup มันจะได้ไฟล์ zip ขึ้นมา ซึ่งจะอยู่ใน ยู เอส บี เราหลังที่มันโหลดเสร็จ เสร็จปุ๊บคุณก็กดโอเค ทำการมันโหลดเสร็จ มันจะต้องขึ้นคำว่า complete ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ายังไม่สำเร็จนะครับ มันก็จะโหลดไปเรื่อยๆ โหลดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอาไฟล์ตัวเนี้ยส่งมาให้ช่าง service นะครับ จบ